ลองซื้อโดนทับแทนอะ
อืม ลบตัวหนังสืออันข้างในออกแล้วก็เขียนใหม่ ดีด้วย ได้เฉยรูปสัตว์พี่เลี้ยวมีรูปสัตว์ไหม
รูปรูปสัตว์
สัตว์ ไม่ เออได้อยู่ แต่ว่าไม่ได้
อืมไดอารี่
ดอกไม้ เออดอกไม้ได้สวยนะ
อืมมีตรงกดไลค์กดแชร์ด้วยแม่
นี่ YouTube แม่เอาไหมปื๊ด
สวยสวย
ดูดูดูมีคนหลุดภาพอยู่แม่ดู
แม่นบ่แม่นบ่
นี่ดู
ภาพหลุด
ไม่เจนอยู่เจก็เลยว่าจะพูดอะถ้าไม่ต้องเอารูปรับตาเจด้วย
เอาเลยนะ จะได้โหลดเลยนะ จะเปิดคลิปเล่น
เอาเธอจะได้ไปเปิดคลิปอันนั้น
เอาไหม ลองลองอีกสักตั้งดิ ลองอีก ลอง ลองเบิ่งอีก
เอาเลยลองเบิ่งอีกเนี่ย
กดเปิด กดเริ่มวิดีโออะ เป็นจั่งใดมาเบิ่งกันพี่น้องนะคะ
เดี๋ยวจะเบิ่งก่อนว่าเพลงมันตรงไหนที่จะเออ
มันนี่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 
เพลงม่วนกว่านี้มีบ่
แบบนี้แหละเปิดคลิปแม่เออ
เอาเพลงนี้แหละเปิดคลิปโอ้ก็โอ้ก็จะหาเพลงนี้ได้
แมน
เพลงนี้เหมาะสุดแล้วนะ
แม่จะเอาเตาง่อยลุงพลแหม
พี่โอโอยหาเบิ่งไหมเพลงไหนเหมาะเท่ากับตอนเปิดคลิปนี้ครับ
เพลงเต่างอยติติ
เออ
จะเป็นยังไงมาดูกันเด้อพี่น้องนะคะ คลิปนี้แม่เอ็มก็ให้ลูกชายทำคลิป เปิดตัวให้นะพี่น้อง มาดูอีกครั้งแบบเต็มๆนะคะ ลูกชายว่านะแต่มาดูอีกครั้ง
เอาไม่จ่อมืด
อ้าวทำไมพี่เอาไหม
อันนี้น่านเกิน
โอ้ยเบิ่ง YouTube ก็โอ้ยป๊าดขนาดนี้เลยติ
ไม่ฟาดอันเนี้ยทำไมอันนี้อยู่นานจังฟาดอันเนี้ยอยู่นาน
เออไม่มัน17วิเอง ดูวนไปจนกว่าจะนั้น
มันจะอ้วกกันนี่แล้วเนี่ย
อืม
อันนี้อยู่นานมาก เอาสักสิบ
เพราะอันนี้พอดีแล้วเออ
พอดีแล้ว
พอดี ไปจบจบจบตาสิบ
คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ มาชม ผลงานลูกชายเฮ็ดให้เนาะจ้ะเนาะเด็กๆทำให้นะคะ คลิปเอ่อวิดีโอเปิดตัวนะคะ เวลาเราจะเปิดคลิปนะ เด็กๆทำให้แม่เอ็มนะแม่เอ็มเฮ็ดบ่เป็นดอกพี่น้องก็เลยขอความร่วมมือจากสมุนน้อยของแม่เอ็มเด้อจ้ะเด้อขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามรับชมแม่เอ็ม Family Channel นะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะกัลยาณมิตรทั่วโลก บ๊ายบายจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านแม่เอ็มด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ